เดี๋ยวว่าจะซื้อน้ำตาลแม่เมยนั่นน่ะ ซื้อน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหม
อืม อืม
เป็นไง
อร่อย
แซ่บ
อืม ไม่ได้เอามะละกอเยอะนะเพราะว่ามันจะมี
ปรุง ปรุงแล้วอะ
อะไรวะขนมจีน
หนูเอาข้าวเหนียวมาด้วย
กินไปเถอะอยากกินขนมจีน วันนี้ก็ทั้งวันแล้วส้มตำ
เดี๋ยวเอาขนมจีนกลับเอาใช่ไหม
อืมหรือว่าจะยังไง
ได้หมด
เออ
มีหมูยอด้วยนะคะ
แต่ มันก็จะออกสไตล์เดิมปะ
มีน้ำจุ้งด้วย ลวกมาแล้ว ยังไม่ได้ไปเอา watercress เลย
แกจะเอาไหมนะพี่ไม่เอา
เอาเดี๋ยวหนูไปเก็บ แบบสดๆจากต้นเลย
ไฟไม่ติดอ่ะ
นัว ไม่ได้มาดูตั้งแต่ตอนนี้ แล้วใส่ยังไงอันเนี้ย
ใส่ข้างๆมาเลย
ใส่ข้างๆไปเลยนะ
ตกแต่งไว้ก่อนแล้วที่เหลือก็เอาไว้ข้างนอกเผื่อมันเผ็ด
เนี่ยเราเห็นถึงการตกแต่ง แล้ว มือล้างแล้วนะ
อืม
นี่หมูยอจากนครสวรรค์ โอ้ร้อน
มาจ้า มากินส้มตำด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มา พาเพื่อนๆตำส้มตำเอง แล้วก็ทานกันเองนะคะ ก็จะมีหมูยอกุ้งลวกด้วยนะคะ แล้วขนมจีน แล้วก็ผักนิดหน่อยนะคะ มื้อนี้มาทานข้าวด้วยกัน ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็มาทานมื้ออาหารนี้ด้วยกันนะคะ แซ่บๆนัวๆกันไปเลยนะคะ เย็นนี้ยังไงก็ฝากช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาด ว่าครั้งต่อไปหนิงจะ นำอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กดเลยจ้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า